BUFFATO ควาย CAF แมว CNTCKEN ไก่ COM วัว BOG สุนัข BUCK เป็ด ETEPHANTS ช้าง GOF แพะ GOTVFTZN ปลาทอง ปลาทอง NAMZFEK หนูแฮมสเตอร์ NOKZE ม้า NOUSE หนู BPTG หมู ฮะ อ๋อ นั่นหนู อันนี้หมู KABBTF กระต่าย ZNEEP แกะ BEEK กวาง FOX หมาจิ้งจอก GTKAFFE ยีราฟ KANGFO จิงโจ้ TTON สิงโต MONKEY ลิง FTGEK เสือ NOTF ม้า หมาป่า ZEBK ม้าลาย BAF ค้างคาว BAF อ่านเนี่ยแล้ว BEE ผึ้ง BTKP นก Bird BUFFEKF ผีเสื้อ ผีเสื้อ CNACKEN ไก่ มันอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ปีกเหรอไก่ก็ควรอยู่หมวดหมู่สัตว์ปีกอะถูกแล้ว BKAGONFT นี่แมงป่อง มันจัดในหมู่สัตว์ปีกเหรอ ไม่ใช่หมวดหมู่อันนั้นเหรอค้างคาว BUCK เป็ด อ่ะเป็ดมีปีกละ EAGTE นกอินเทีย นกอินทรี NANK เหยี่ยว OZFKTCN นกกระจอกเทศ OMT นกฮูก PAKKOF นกแก้ว โอ้ยหุบปากดิ PEACOCK นกฮูก นกยูง FUKKEY ไก่งวง VY แป๊บนึงเดี๋ยวผมอ่านต่อ VUTFUKE แรด แรด เอาอัดใหม่ โอเคโอเคเนี่ยอัดจริงแล้ว BT เฮ้ย BTACK สีดำ BTUE สีน้ำเงิน BKONG สีน้ำตาล GKEEN สีเขียว GKAY สีเทา OKAGE สีส้ม เฮ้ยยายดูสภาพตัวเองบ้างดิ เมาอย่างเป็นหัวราน้ำ PTNK สีชมพู PUKPTE สีม่วง เฮ้ย KEP สีแดง ZTTVE อุ้ยอย่ากัดนิ้วกู สีเงิน ไม่ต้องกัดนิ้ว N N N ไออ่านไม่รู้เรื่องMNTFE สีขาว VETTON สีเหลือง BUKGEK เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เข้ามามันเอาเบอร์เกอร์ด้วย C A บ้านพร้อมที่ดิน โอ้ยเชี่ยอะไรบ้านพร้อมที่ดินวะ CAKE เค้กก็คือเค้กอย่ากัดกู CAMPY ลูกอม ไม่ CNOKCOTAFT ช็อกโกแลต COKTEZ คุกกี้ BOUGNMUF โดนัท FAKNCN มันฝรั่งทอด เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายปะทำไมมันถึงเดี๋ยวนะแล้วเราเรียกว่าอะไรเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอ ไม่เรียกว่ามันฝรั่งทอด NOFPPOJ ฮอทดอก PTZZA ปีตา ปิตามอกกามิกกี้เมา PUPCOKN ข้าวโพคัดข้าวโพข้าวพอง ข้าวโพเขาข้าวโพคัดข้าวโพคลัส คืออะไรวะ ข้าวพงข้าวโพคลัส BEK เบียร์ กูเกลียดเบียร์ COFFEE กาแฟ BKTNKZ เครื่องดื่ม TUTCE น้ำผลไม้ อร่อยโดยผลไม้ปั่นด้วย TEK K อะไรวะนะ NOAVE น้ำมะนาว NTTKE นม นม ใช่ นม
จะเริ่มทำกินกันตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมมองว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดฝนมันตกแดดมันออก
ZOPA น้ำอัดลม
มาดูกันบ้างว่าในกระเป๋าผมมีอะไร
FEA ชา NAFEK Water น้ำ NNTNE ไว้ ไว้เหมือนกัน